ขอเจริญพร อาตมาเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกอย่างในโลกนี้ มีความงามอยู่ในตัวอยู่แล้ว ทัศนวิสัย location ที่ถูกมอง ขึ้นอยู่กับ center ของหัวใจ ว่าใจของเรามีความเบา จนยกระดับใจไปอยู่ความสูงด้วยการที่ใจมีศีลใจมีธรรมในข้อของการที่ไม่ยึดไม่ถือมากจนใจหนักและใจตกต่ำแต่ถ้าใจสูงเสียได้มองจากมุมสูงลงมาทุกอย่างที่ถูกมอง ก็มีความงามอยู่ในตัว ทุกอย่างในโลกมีความงามของเขา และเมื่อเรามองด้วยใจที่สูงก็จะยิ่งเห็นในมิติในทุกมุมมองได้ชัดเจนมากกว่า ถ้าหากว่าวันนี้เรายังมอง หลายคนในเพื่อนร่วมงานในครอบครัวที่ยังเห็นไม่ครบทุกมุม อาจเป็นไปได้กระมัง ที่ใจของเรามี center ของใจคือจุดยืนที่อาจจะยังไม่สูงพอ วันนี้ลองสมาทานศีลนะลองสมาทานศีล ลองตั้งใจว่าเราจะสมาทานธรรม ว่าเราจะพยายามเกลี่ยเขี่ยหัวใจของเราให้มีสิ่งที่มันเป็น pollution เป็นมลภาวะของใจที่ทำให้เกิดความหนัก และใจของเราอาจจะ ลอยเหมือนลูกโป่งอัดแก๊สและไปอยู่ในมุมที่สูงเป็นบอลลูนของใจและก็จะมองลงมาเห็นทุกอย่างที่มีความสวยความงดงามอยู่แล้วได้งามยิ่งขึ้นในทุกมิติทุกมุมมอง อย่าได้โทษสิ่งใดว่าไม่สวยแต่จงสร้างจุดยืนของเราให้มีจุดยืนที่เหมาะสมก็คงจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในความงามที่ยิ่งกว่างดงาม ธรรมะวันนี้ขอเราทุกท่านจงเป็นผู้ที่ร่วมกันยกระดับของใจและชีวิตของเราก็จะพบสิ่งที่งดงามด้วยใจที่งามคือความเบาของใจ ขอเจริญพร